เมื่อมหันตภัยจากโลกโซเชียลคืบคลานเข้ามา
เฮ้ย นานๆเจอกันทีนะเว้ย
กลับบ้าน กี่โมงกี่ยามแล้ว
แป๊บหนึ่ง
แฟนตาม เฮ้ย ไอ้จิว ซีรีส์ เฮ้ย โอ๊ย
โลกแห่งมิตรภาพกำลังถูกครอบงำความเป็นเพื่อนใกล้จะดับสูญเขาผู้เดียวเท่านั้นที่จะหยุดยั้งมันได้
อุ้ย
เฮ้ย อ่านดิ
อุ้ย
ใจ โอ้ยช่วงนี้ช็อตใจเย็นแน่
โอ้ยช้อนอะไรเห็นเพิ่งไปญี่ปุ่นมา
แหมแบบนี้ต้องสั่งเพิ่ม
มาเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
เปิดใจ เปิดโอกาส Let's Blend.